สบายดี สบายดี FC บ่าวแพง หากะมาฮอดพี่น้อง พ้อกันคือเก่าพี่น้อง นาสาวแพงเนาะ มื้อนี้อาจสิเป็นมื้อสุดท้าย น่าสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง มื้อนี้ก็คือสิเรียบร้อยสำหรับนาสาวแพงพี่น้องเอ้ย
ปากระตูใส่เลยมื้อนี้
สบายดี มื้อนี้บ่าวแพงก็มาทำหน้าที่เก่าพี่น้อง คาดไถ ไถคาดนั่นแหละ บ่ได้ดำพี่น้อง บ่าวแพงนะ
หอบแล้ว
บ่าวแพงบ่โอเคปานใดกับดำนี่
สบายดีพี่น้อง
สำห้อยไต่
บ่าวแพง
มีแต่ไถ
บ่าวแพงมีแต่ดำบ่ มีแต่คาด
ไถคาดพี่น้อง
โอเคกับการดำแม่นหั่นแหละ สำห้อยไต่ จักสิไปดำเฮ็ดหยัง
บ่ปานใดเนาะพี่น้อง บ่าวแพงเจ็บแอว คันไถนา คันคาดนานะ งานถนัดบ่าวแพงพี่น้อง ไถคาดนี่หนักกว่าดำเลยพี่น้องเอ้ย
เออ มันเมื่อย
เมื่อย หนักกว่าดำ ดำยังว่าค่อยปักไปเรื่อยๆ ไถคาดนี่บุกตลอดพี่น้อง หนัก งานหนักเนาะพี่น้อง งานไถงานคาดนี่ อ้ายจันทีพี่น้อง คาดถ้าบ่าวแพง บ่าวแพงก็สิไปซื้อกับข้าวมากินข้าว แล้วก็จั่งสิได้ลงไปเปลี่ยนกันสองคนพี่น้อง มื้อนี้บ่าวกัปตันเพิ่นไถบ่ได้ คาดบ่ได้ เพราะว่าวันศีลเนาะพี่น้องเนาะ วันศีลเพิ่นก็ขนกล้าซอยดำ พี่น้อง คนงานเพิ่น ลุยลุย มีผู้สาวบ่ <laughs> ผู้สาวเบิดไปแล้วพี่น้อง แล้วบาดนี้ เบิดแล้วผู้สาวนะ มื้อนี้คือสิบ่แดดคือมื้อวานเนาะพี่น้อง โอ้ย ดีใจเด้ ครึ้มๆ มื้อวานนี่เอาบ่าวแพงหูดับตับไหม้ เที่ยวโดดแต่น้ำ บ่าวกัปตัน จนเขียว บ่าวแพงก็จะไปซื้อกับข้าวมากินข้าว แล้วก็สิลงไปไถไปคาดพี่น้อง ซื้อกับข้าวมาเรียบร้อยพี่น้อง บ่าวแพงก็ไปซื้อเอาหมกปลา หมกปลานิลพี่น้อง สิกินกับบ่าวกัปตันก่อนสิลงไปเฮ็ด ก็ต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะพี่น้อง
ใช่ว่าหมกปลาแดก
หมกปลานิลเพิ่นบอกบ่าวแพงว่าไผสิโชคดีเนาะ เพิ่นว่าเลือกเอา ตึกตอนซี้น บ่าวแพงเลือกเอาหมกน้อยๆ พี่น้อง ตึกแต่ตอนซี้น
ถ้าหมกใหญ่แล้วกระดูกหัวมันบ่
แม่น ตัวนี้เขาเลือกให้หมกใหญ่ๆ มา มาพี่น้องกินข้าว
เอาอันพามันนะขึ้นตั้ง มันจะเห็นว่าเขา
นี่พี่น้อง จับเลยพี่น้องนะ
เอา ไก่โพดมั่ง
แซ่บพี่น้อง แซ่บ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้อง อันนี้มันเป็นงานเร่งด่วนพี่น้อง มากินข้าวเช้า กินกับ
หามึงบ่ได้เอาบีเอาหน้ามาบ่
มื้อนี้น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ นาสาวแพง
เบิ่งกูสิไปหายเอาหน้ามาให้มึงก่อน
ของป้าเมาบ่ฮู้ว่าสิได้ไปต่อมื้อใด
เจ้าหน้าบัดแค่
จังซี่เลยพี่น้องมกปลานิ่นแซ่บคัก มาเด้อมาเด้อมากินน้ำบ่าวแพงเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้ำกินมาแน่เด้อเฮ้ย ในกระปุกนะ แซ่บแซ่บพี่น้อง
ไทยน้ำมันหลุดไทย แล้วแรง น้ำมันหลุดไทย
กินผู้เดียว
ดีเซล
เดี๋ยวไปเจอกันตอนขาดหน้าพี่น้องบ้าน มาแพงสีโจกไว้ก่อนกินกับบ่าวกับตำ
โอ้ยย่านแต่กู
จะกินเขาแล้วพี่น้อง เร่งเด้อเร่งเด้อ
หน้าใหญ่ๆยังกว้างหนาได้คุณเจ้า
นะให้ใหญ่ยังขวางหน้าว่าสั่น สิมายืนให้กำลังใจได้อยู่บ่เนาะ
เพิ่งให้ใหญ่
โอ้อยากให้ได้เด้อพี่น้องนะขี้ต้มสิบินขึ้นมา
ลงมาดำหนึ่งได้อยู่
โอ้พี่น้อง โอ้บ่มีผู้สาวเนาะ14มีบ่บ่มี14มีแต่40พี่น้อง อยู่ในนี่นะ
ว้าวมันหอดเช้าเด้อ
<laughs>
ยาวเจ้าเด้อก็ยังบนหอด40
แพงก็สิไปพุ่นแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปไถนาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสาวแพงสิอันวี่ขี้ต้มขึ้นมานี่โคน จะคนพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14อีกบ่นี่14อีกครั้ง
ลองเด้อนับจนนับพิษอันน่ะเด้อ FC เขียนด่าเด้อ
เพิ่นบ่ด่าอ้ายดอก เนาะพี่น้อง
เผื่อเราหนับนี้ เราบ่ นับเรานำบ่
ไปพี่น้อง บาดนี้ไปเบิ่งทางนั้น พู้น ขึ้นไปทางพู้นพี่น้อง ไปไถนาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่น คนหล่อ คนหล่อ คนหล่อถ่าบ่าวแพงอยู่พุ้น มื้อนี้ยันหล่อขี้ตมอยู่พี่น้อง มื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย กะบ่แดดจบเจือ เนาะ มาฮอดแล้ว ไฮ่นี่บ่าวแพงกับบ่าวกัปตันไถจนค่ำพี่น้องวานนี้ ไฮ่ใหญ่ส่ำสนาม พากันไถกับบ่าวกัปตันจนมืดไฮ่นี่
บ่ไป
รถกะบ่ไปพี่น้อง มีปัญหาอีกแล้ว เป็นแนวใด ดับก่อน ดับเครื่องก่อน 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 บ่ไป ดับ เอาอีกแล้วพี่น้อง รถเขยเฒ่า เอาอีกแล้ว มื้อวานนี่ก็น้ำมันเหี่ย มื้อนี้ก็บ่ไปอีกแล้ว เดี๋ยว ปะไว้ก่อน ดับโลดคะแนน สิได้ซ่อมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เก็บไว้จะลืม
บ่ไป บ่ไป รถบ่ไปแล้วพี่น้อง เมื่อย รถเมื่อยแล้ว ดับรถ มีปัญหาอีกแล้ว รถเขยเฒ่าอันนี้ แล้วกันได้สิทันคนบาดนี้
แต่เช้ากัน <laughs> บ่อยากไป
บ่อยากไปบ่
มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ
มันเป็นหยังเนาะ วานบ่าวแพงกับบ่าวกัปตันก็ซ่อมพี่น้อง เทิงลูกล้อสายพานหลุด เทิงท้ายน้ำมันแตก มื้อนี้บ่ลงพี่น้อง เบรกบ่ลง แล้วก็บ่ไป มีแต่ปัญหาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คือกันกับเขยเฒ่าโลด สิลงนาเลย มีแต่แนวเป็นรถคือกัน โอ้ เจ้าของกับรถนี่สมกันคัก <laughs> โพดโพได้นี่ พอซื้อคันใหม่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ดีด
โอ้ อันนี้บ่ดีอีก
มันบ่ดีดแล้ว พี่น้อง
ตีเลย เสีย เสีย ก็ตีมันเสียนะ
เฮ็ดได้เนาะบาด เดี๋ยวฮ้องกัปตันมาสิซ้อมกับบ่าวกัปตันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง สิได้ซ้อมกันอยู่ ฮ้องบ่าวกัปตันมาก่อนพี่น้อง สิพากันซ้อมกับบ่าวกัปตันอีกแล้วมื้อนี้ มันบ่ดีดลงพี่น้องเอ้ย เอาเบรกขึ้นแล้วบ่ดีดลงบาดนี้ ก็เลยบ่ไป สิทันคนอยู่บ่เนาะพี่น้อง เอาพี่น้อง มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิซ้อมรถกับบ่าวกัปตันพี่น้องเอ้ย ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญเด้อ เบิดสุขุสุคน คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เอื้อยอ้าย เบิดสุขุสุคน อาวอาป้าลุง ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวแพงเนาะ สบายดี สบายดีพี่น้อง